มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตจัดงาน KBU International Culture and Food Festival 2012 ภายในงานมีอาหารและการแสดงจากประเทศต่างๆ มากมาย เอาเป็นว่าไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
ขาดเธอไป ตัวฉันคงหมดสิ้น อยากให้ความทรงจำที่เธอให้ไว้
สำหรับภายในงานมีบูธอาหารนานาชาติจากประเทศต่างๆ กว่า 10 บูธเลยทีเดียว แต่ว่าจะเป็นอาหารจากชาติไหนกันบ้าง ไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็บูธนี้นะคะจะเป็นบูธของขนมไทยนะคะ มาจากบัณฑิตวิทยาลัยของคณะ บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตนะคะ ก็คือ MBA นะคะสำหรับบูธนี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของวัฒนธรรมไทย ก็คือจะมีอาหารก็คือจะมีขนมไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองหยิบ ทองหยอดฝอยทองนะคะ แล้วก็มีขนม เขาเรียกข้าวต้มมัดนะคะ ก็จะมีขนม อาลัว แล้วก็มีฝอยทองมีบัวลอยนะคะ ซึ่งบัวลอยเนี่ยก็จะเป็นบัวลอยทรงเครื่องไข่หวานนะคะ
วันนี้พวกหนูเป็นนักศึกษาเวียดนาม ก็วันนี้จะขายรวมมิตร แล้วก็ขายหมูยอ ไม่มีหมูมีอย่างเดียวกล้วย แล้วก็มีมันแล้วก็มีไก่ ร่วมกับ รวมมิตรก็มีผลไม้แล้วก็น้ำพร้าวร่วมกันค่ะ
ชาติที่กินได้ทั่วโลกอะค่ะ
เว้าเล่าใส่เพิ่นโลดจ้า
เออ
อาหารลาวจ้าแซ่บทุกอย่างนะจ้า
เป็นอาหารยอดฮิตทั่วโลกจ้า
หลังจากที่เราไปอร่อยกับบูธอาหารนานาชาติกันแล้ว งานนี้มีการแสดงจากประเทศต่างๆ นับ10ประเทศเลยทีเดียว มาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นการแสดงจากประเทศอะไรนั้น ไปดูกันต่อเลยค่ะ เห็นเพื่อนๆแต่ละชาติต่างก็มาแสดงวัฒนธรรมของชาติตัวเอง เราไปถามเพื่อนๆจากประเทศต่างๆกันค่ะ ว่าพวกเขามาแสดงอะไรให้เราดูบ้าง
อยู่ในประเทศจีนเรามี 56 นานาชาติ แล้วก็ตอนนี้เราจะแสดงรำซินเจียงค่ะรำซินเจียง ที่สำคัญคือใช้คอ แล้วก็เราปกติจะ แล้วตอนนี้เราจะแสดงคือ เกี่ยวกับอยู่ในงานฉลอง
ครับก็อันนี้ก็เป็น มวยโบราณมาจาก จังหวัดนครราชสีมานะครับมาจากอำเภอพิมายก็เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยมีแล้วครับส่วนใหญ่ก็จะมีแค่อำเภอพิมายกับเนี่ยแหละครับที่เนี่ยก็ของมหาลัยเกษมบัณฑิตมันเป็นพวกผมก็อนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับ
งานนี้คงทำให้เพื่อนๆได้สนุกสนานไปกับวัฒนธรรมของชาติต่างๆกันนะคะ เพราะในอีก 3 ปีข้างหน้าประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนกัน ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้เรียนรู้ภาษาจากเพื่อนๆต่างชาติให้มากๆนะคะ จะได้ไปสู้กับคนอื่นๆได้ในอนาคตค่ะ